สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
นะครับจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพรักทุกทุกท่านครับ ช่วงนี้นะครับอากาศยังในช่วงกลางวันก็ค่อนข้างที่สิร้อนอบอ้าวนะครับแต่จังไดก็ตามครับในช่วงวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านี่นะครับจะมีฝนตกลงมาค่อนข้างหลายนะครับพี่น้องประชาชนนะครับที่ได้รับฟังข่าวสารจากทางกรมอุตุแล้วนะครับก็ต้องเตรียมรับมือนะครับการเก็บเกี่ยวข้าวการตากข้าวอันนี้ก็ต้องหา ผ้ายางนะครับหรือว่าหา วัสดุกันเปียกทั้งหลายนะครับมาปกมาปิดเขาไว้นะครับมาเบิ่งข้อมูลจากทางกรมอุตุกันนะครับที่เห็นอยู่นี่นะครับหย่อมความกดอากาศต่ำอยู่ทางด้านทะเลจีนใต้ตอนล่างนะครับตัวนี้นะครับเฮ็ดให้ลมที่พัดเข้ามาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮาเป็นลมด้านตะวันออกและก็ตะวันออกเฉียงใต้ครับพัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้จากอ่าวตังเกียเข้ามานะครับสะสมตัวอยู่ช่วงหนึ่งนะครับแล้วก็จะเฮ็ดให้ฝนตกได้นะครับในช่วงวันที่ ยี่สิบ สาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านะครับจะได้ก็ตามนะครับวันที่ยี่สิบสองก็อาจจะมีบ้างนะครับส่วนมากก็อยู่ทางตอนล่างของภาคนะครับเมื่อนี้ก็เช่นเดียวกันครับอาจจะมีกลุ่มเล็กๆนะครับกลุ่มน้อยๆเกิดขึ้นทั้งตอนล่างๆของภาคจะได้ก็ตามนะครับจะหลายขึ้นในช่วงวันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านะครับ มาเบิ่งจากภาพถ่ายดาวเทียมก็จะเห็นนะครับอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับเห็นให้ลมที่พัดเข้ามาเอาความชื้นเข้ามานะครับมีเมฆค่อนข้างหลายนะครับในช่วงมื้อนี้ไปนะครับเมฆก็ค่อนข้างที่สิหลายแล้วก็อาจจะมีฝนตกได้นะครับจังไดก็ตามครับมื้อนี้นะครับในช่วงนี้นะครับเรดาร์ตรวจอากาศของสถานีตรวจอากาศโดยเรดาร์ขอนแก่นนะครับก็ยังคงตรวจพบกลุ่มฝนนะครับสำหรับตอนนี้นะครับ เรดาร์ของทางสกลนครนะครับตรวจพบกลุ่มฝนครับแต่ว่าอยู่ทางประเทศเพื่อนบ้านนะครับแล้วก็เคลื่อนเข้ามาทางอีสานตอนล่างนะครับกับบ่ได้อยู่ในเขตของทางอีสานตอนบนนะครับ จังไดก็ตามครับมื้อนี้ไปจนถึงมื้ออื่นภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮายังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้านะครับเป็นส่วนหลายของพื้นที่และก็มีอากาศร้อนในตอนกลางวันนะครับ สำหรับฝนฟ้าคะนองที่เกิดขึ้นคาดว่าจะเกิดขึ้นได้มื้อนี้จนถึงมื้ออื่นนี่บ่เกินร้อยละสิบของพื้นที่นะครับ ส่วนมากก็ทางตอนล่างๆนะครับตรง ทางด้านจังหวัดนครพนมล่างๆนะครับไล่มาสกลนครกาฬสินธุ์มหาสารคาม ขอนแก่นชัยภูมินะครับจังหวัดเหล่านี้ครับอยู่ทางตอนล่างๆนะครับที่เป็นรอยต่อของทางอีสานตอนล่างครับนี่ก็เป็นลักษณะของฝนที่ตก อาจจะมีฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ครับจังไดก็ตามนะครับก็ยังคงเป็นลักษณะของฝนเล็กน้อยอยู่ครับ มื้อนี้จะจนถึงมื้ออื่นนะครับมื้ออื่นวันที่ยี่สิบสองเนาะนะครับหลังจากนั้นครับวันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นะครับจะมีฝนตกหนักได้ครับก็ต้องเตรียมรับมือให้ดีครับสำหรับอุณหภูมิสูงสุดนะครับในช่วงกลางวันอยู่ที่ประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสต่ำสุดก็ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสครับสำหรับยอดภูยอดดอยครับอุณหภูมิอยู่ในเกณฑ์ของอากาศเย็นถึงหนาว สิบสี่ถึงสิบเก้า องศาเซลเซียสครับ นี่ก็เป็นลักษณะของสภาพอากาศที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในมื้อนี้จนถึงมื้ออื่นครับยังพอมีเวลานะครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นี่ฝนยังคงน้อยนะครับมีเพียงบางพื้นที่แล้วก็เป็นฝนเล็กน้อยครับ พี่น้องก็เตรียมตัวให้ดีครับวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เนี่ยเป็นสามมื้อที่ฝนตกหนักได้ครับพี่น้องประชาชนนะครับเตรียมรับมือพี่น้องเกษตรกรเตรียมรับมือให้ดีครับข้าวที่ตากไว้ข้าวที่เกี่ยวแล้วนะครับอาจจะเปียกฝนหรือว่าแช่น้ำได้นะครับก็ต้องเก็บขึ้นมาอยู่ในที่โฮมหรือว่าที่ที่ป้องกันฝนความชื้นได้ครับนี่ก็เป็นความห่วงใยครับเดี๋ยวจังใดเราจะมาติดตามข้อมูลข่าวสารทางด้านพยากรณ์อากาศกันอีกครั้งหนึ่งในมื้ออื่นนะครับเนาะสำหรับพยากรณ์อากาศก็คงจะมีเพียงแค่นี้ก่อนพบกันในมื้ออื่นสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน